แสงดาวแห่งความฝัน บนท้องฟ้ายามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยดวงดาว พร่างพราวระยิบระยับเด็กชายตัวน้อยชื่อ ตะวันกำลังนั่งมองท้องฟ้าด้วย แววตาเป็นประกาย เขาอาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆกับยายแม้จะยากจนแต่ตะวันก็ไม่เคยย่อท้อต่อโชคชะตา เขามีความฝันที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือการได้เป็นดวงดาวที่ส่องสว่างบนท้องฟ้า เพื่อให้ยายได้ภาคภูมิใจ ทุกๆวันตะวันจะตื่นแต่เช้าตรู่เพื่อไปช่วยยายเก็บผักในสวนหลังบ้านจากนั้นเขาก็จะรีบไปโรงเรียนด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจเรียนตะวันจึงเป็นนักเรียนที่เรียนดี และเป็นที่รักของคุณครูและเพื่อนๆเสมอ หลังเลิกเรียนตะวันจะไปรับจ้างทำงานเล็กๆน้อยๆ เพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นการเก็บขวดขาย หรือช่วยล้างจานในร้านอาหาร เขาก็ไม่เคยเกี่ยงงานเลยแม้แต่น้อย แม้จะเหนื่อยล้าจากการทำงาน แต่ตะวันก็ไม่เคยละทิ้งการเรียน เขามักจะใช้เวลาว่างในการอ่านหนังสือ และทบทวนบทเรียนอยู่เสมอ ด้วยความขยันหมั่นเพียรของเขาทำให้ตะวันสอบได้ที่หนึ่งของโรงเรียนทุกปี หลายปีผ่านไปตะวันเติบโตขึ้นเป็นหนุ่มน้อยที่ทั้งเก่งและดี เขาสามารถสอบเข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงได้สำเร็จ ด้วยความช่วยเหลือจากทุนการศึกษาและเงินเก็บที่เขาทำงานมาตลอดหลายปี ตะวันตั้งใจเรียนอย่างหนักในมหาวิทยาลัย เขาเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ และหาประสบการณ์เพิ่มเติมอยู่เสมอ ด้วยความสามารถและความมุ่งมั่นของเขา ทำให้ตะวันเป็นที่ยอมรับของอาจารย์และเพื่อนๆ หลังจากเรียนจบตะวันได้เข้าทำงานในบริษัทใหญ่แห่งหนึ่ง ด้วยความขยันและซื่อสัตย์ของเขา ทำให้ตะวันได้รับการเลื่อนตำแหน่งอย่างรวดเร็ว เขาสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวและดูแลยายได้อย่างสุขสบาย ตะวันไม่เคยลืม บุญคุณของยายเขาจึงสร้างบ้านหลังใหม่ที่ใหญ่ และสวยงามให้ยายได้อยู่อย่างสุขสบาย เขายังบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือเด็กยากจนที่ตั้งใจเรียนเหมือนกับเขาในอดีตอีกด้วย ตะวันกลายเป็นดวงดาวที่ส่องสว่างบนท้องฟ้าอย่างที่เขาเคยฝันไว้ เขาเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กๆที่มีความฝัน และมุ่งมั่นที่จะทำให้สำเร็จ และแล้วในค่ำคืนหนึ่งตะวันก็ได้กลับไปที่กระท่อมหลังเก่าของเขาอีกครั้ง เขานั่งมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวเหมือนในวัยเด็กแต่ครั้งนี้เขารู้สึกว่าตัวเองได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของดวงดาวเหล่านั้นแล้ว ชีวิตของตะวันดำเนินไปอย่างราบรื่น จนกระทั่งพายุลูกใหญ่พัดเข้ามา โครงการสำคัญที่เขาทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจกลับพังไม่เป็นท่า ความผิดพลาดครั้งใหญ่ทำให้ชื่อเสียงที่สั่งสมมานานสั่นคลอน เขาต้องเผชิญหน้ากับความกดดัน และความคาดหวังจากรอบด้านข่าวร้ายแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว ตะวันกลายเป็นเป้าสายตาของทุกคน เขาถูกบีบให้ต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้น แม้ว่ามันจะไม่ใช่ความผิดของเขาทั้งหมดก็ตาม ตะวันกลับมาบ้านด้วยหัวใจที่บอบช้ำ เขานั่งลงข้างๆยาย ผู้หญิงที่เข้มแข็งที่สุดในชีวิตของเขา ยายไม่พูดอะไรมากเพียงแค่ลูบหลังเขาเบาๆ แต่สัมผัสนั้นกลับอบอุ่นและเปี่ยมไปด้วยความเข้าใจ ดาวไม่ได้หายไปไหนหรอกนะ แค่มีเมฆมาบังไว้ชั่วคราวเท่านั้นเอง ยายพูดขึ้นเรียบๆคำพูดของยายเป็นเหมือนแสงสว่างที่ส่องเข้ามาในหัวใจที่มืดมิดของตะวันทำให้เขาหวนนึกถึงความฝันในวัยเด็กอีกครั้ง ตะวันตัดสินใจที่จะไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา เขาเริ่มต้นจากศูนย์อีกครั้ง ด้วยการเปิดบริษัทเล็กๆของตัวเอง โดยนำความรู้และประสบการณ์ทั้งหมดมาใช้เพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม หนทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบตะวันต้องทำงานหนักกว่าเดิมหลายเท่า เขาต้องติดต่อลูกค้าด้วยตัวเอง แก้ปัญหาเฉพาะหน้าและบริหารจัดการทุกอย่างเพียงลำพัง บางครั้งเขาก็รู้สึกเหนื่อยและท้อแท้ แต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้ วันหนึ่ง โชคชะตาก็พาให้เขาได้พบกับเพื่อนเก่าที่ไม่คาดคิด เพื่อนคนนั้นเห็นในความมุ่งมั่นและความสามารถของตะวัน จึงตัดสินใจยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ และร่วมลงทุนในบริษัทของเขา การร่วมมือกันทำให้บริษัทของตะวันเติบโตอย่างรวดเร็ว พวกเขาสามารถขยายธุรกิจและช่วยเหลือผู้คนได้มากขึ้น ตะวันได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าความล้มเหลวในอดีตไม่ได้เป็นตัวกำหนดอนาคตของเขา ตะวันได้เรียนรู้ว่าการเป็นดวงดาวไม่ได้หมายถึงการอยู่บนจุดสูงสุดเสมอไป แต่คือการเป็นแสงสว่างให้กับผู้อื่นในยามที่พวกเขามืดมน เขาจึงอุทิศตนเพื่อช่วยเหลือสังคมและสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลัง ในค่ำคืนที่ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว ตะวันกลับมานั่งที่เดิมหน้ากระท่อมหลังเก่า เขามองขึ้นไปบนท้องฟ้าและยิ้มให้กับตัวเอง เขารู้ดีว่าไม่ว่าชีวิตจะเจอกับอุปสรรคอีกกี่ครั้ง เขาก็พร้อมที่จะลุกขึ้นสู้และส่องสว่างต่อไป เหมือนดวงดาวที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อความมืดมิด บริษัทของตะวันเติบโตอย่างมั่นคง และเป็นที่ยอมรับในวงกว้าง เขาได้รับรางวัลนักธุรกิจเพื่อสังคมดีเด่น ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันว่าเส้นทางที่เขาเลือกนั้นถูกต้องแล้ว เขายืนอยู่บนเวทีท่ามกลางแสงไฟและเสียงปรบมือ แต่ในใจกลับนึกถึงกระท่อมหลังเก่าและแววตาของยาย ทันทีที่ลงจากเวทีตะวันได้รับโทรศัพท์จากหมู่บ้าน ปลายสาย คือเสียงสั่นเครือของเพื่อนบ้านที่แจ้งข่าวว่ายายของเขาล้ม ป่วยกระทันหัน โลกทั้งใบของตะวันพลันมืดลง ความสำเร็จที่อยู่ตรงหน้าดูไร้ความหมายไปในทันที ตะวันรีบเดินทางกลับบ้านเกิดทันที ภาพที่เขาเห็นคือ ยายนอนซมอยู่บนเตียง ร่างกายที่เคยแข็งแรง กลับดูอ่อนแอแรงอย่างเห็นได้ชัด ตะวันนั่งลงข้างๆกุมมือที่เหี่ยวย่นของยายไว้แน่น หัวใจของเขาเจ็บปวด ราวกับถูกบีบ ระหว่างที่ดูแลยายตะวันได้เห็นชีวิตของเด็กๆ ในหมู่บ้านหลายคน มีแววตาที่สดใสและเปี่ยมไปด้วยความฝัน แต่ขาดโอกาสและการสนับสนุนเขาได้พบกับดาวเด็กหญิงตัวน้อยที่ฉลาดและช่างฝัน ซึ่งทำให้เขานึกถึงตัวเองในวัยเด็ก ในขณะเดียวกัน โอกาสทางธุรกิจครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของตะวันก็เข้ามา เป็นโครงการระดับนานาชาติที่จะทำให้บริษัทของเขาก้าวไปอีกระดับ แต่เขากลับลังเลเมื่อมองไปที่ยายที่กำลังหลับ และนึกถึงแววตาของดาว เขาก็เกิดคำถามในใจว่าความสำเร็จที่แท้จริงคืออะไร ดาวที่ส่องแสงอยู่ไกลๆ อาจจะสวยงาม แต่ดาวที่ให้ความอบอุ่นแก่คนข้างๆได้ มีค่ากว่านะ ยายพูดขึ้นเบาๆขณะที่ตะวันกำลังเช็ดตัวให้คำพูดเรียบง่ายนั้น กลับทรงพลังและทำให้ตะวันเข้าใจในสิ่งที่เขาควรมองหา ตะวันตัดสินใจแล้ว เขาปฏิเสธโครงการยักษ์ใหญ่ และหันมาทุ่มเททรัพยากรของบริษัทเพื่อสร้าง ศูนย์การเรียนรู้แห่งดวงดาว ในหมู่บ้านของเขาเอง สถานที่ที่จะมอบโอกาสและความฝันให้กับเด็กๆ อย่างดาวและคนอื่นๆ ตะวันลงมือสร้างศูนย์การเรียนรู้ด้วยตัวเอง เขาไม่ได้มาในฐานะประธานบริษัท แต่มาในฐานะลูกหลานของหมู่บ้าน เขาทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับชาวบ้าน และเพื่อนของเขาเปลี่ยนที่ดินว่างเปล่า ให้กลายเป็นอาคารที่เต็มไปด้วยความหวัง วันเปิดศูนย์การเรียนรู้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเด็กๆตะวันมองภาพนั้น ด้วยหัวใจที่พองโต ยายของเขาซึ่งอาการดีขึ้นมากแล้ว นั่งมองดูอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ด้วยรอยยิ้มที่ภาคภูมิใจที่สุด นี่คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่ารางวัลใด ๆ ที่เขาเคยได้รับในค่ำคืนนั้น ตะวันและดาวนั่งมองท้องฟ้าด้วยกันที่ หน้าศูนย์การเรียนรู้ ดวงดาวที่แท้จริง ไม่ใช่ดวงที่สว่างที่สุด แต่เป็นดวงที่จุดประกายให้ดาวดวงอื่นได้ส่องแสง ตะวันพูดพร้อมกับชี้ไปยัง ดาวนับล้านดวง แสงจากศูนย์การเรียนรู้ส่องสว่างราวกับเป็นดวงดาวอีกดวงบนผืนดิน
Thanks for watching. Please subscribe to A B C Tales channel.